กราบสวัสดีครับ ผมอยู่กับแทนพระใหม่ชัยภูมิครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเดตราคาเหรียญรุ่นรวยพันล้านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จะอัปเดตเฉพาะเนื้อเงินกับเนื้อทองคำเท่านั้นนะครับ ก่อนจะไปรับชมใครรักหลวงพ่อช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่เหรียญแรกครับผม เป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยคมชัด เต็มสิบผมให้สิบครับ มาดูราคาจองกันนะครับ ราคาจองอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท สร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเล่นหาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าแรงเลยทีเดียวครับผม มาต่อกันเหรียญที่สอง เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาฟ้า ราคาจองอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท สร้างเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ราคาเล่นหา อยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราคาถือว่ายังจับต้องได้นะครับผม ใครยังไม่มีรีบนะครับ วงการพระจะมีคำว่ารู้งี้อยู่ตลอดเวลาครับ รู้งี้รู้งี้ รู้งี้ซื้อเก็บไว้สักก็ดี ครับมาต่อกันที่เหรียญต่อไปครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงทั้งเหรียญ เหรียญนี้บอกเลยครับ เป็นเหรียญที่สวย ตัวผมเองผมว่า สวยนะ ดูเหรียญสวยนั่งพานสวย ครับ ราคาจองอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท จัดสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเล่นหาปัจจุบัน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับมาต่อกันเหรียญต่อไปครับผม เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน เป็นเหรียญสีที่นิยมเป็นอันดับสอง ราคาจอง อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท จัดสร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเล่นหาปัจจุบัน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อไปมาถึงเหรียญที่นิยมเป็นอันดับหนึ่ง เนื้อเงินลงยาแดง ราคาจองอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเล่นหาปัจจุบันครับ บอกได้ราคานี้ ถือว่าแรงครับ พระออกต้นเดือนมกรา ต้นเดือนหรือ สิ้นเดือนนี่แหละครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ราคาเล่นหาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท นี่แหละครับเนื้อเงินในรายการจอง ถ้าข้อมูลผิดพลาดอย่างไร ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ครับสำหรับหน้าทองคำกับเหรียญทองคำจะอยู่ในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ใครอยากให้ผมอัปเดตราคารุ่นอะไรของหลวงพ่อพัดบอกผมได้ใต้คอมเมนต์ครับ ผมจะจัดให้ทันทีครับผม ขอบคุณครับ